ครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมที่เคารพครับวันนี้นะครับผมได้มาที่เทศบาลตำบลบ้านต่ำนะครับซึ่งก็อยู่ห่างจากตัวจังหวัดก็ประมาณ 3- 4กิโลนะครับวันนี้ที่ผมมาที่เทศบาลตำบลบ้านต่ำนะครับเนื่องจากว่าได้รับข่าวสารการประชาสัมพันธ์นะครับว่าทางการทํางานของเทศบาลตำบลบ้านต่ำเนี่ยทั้งทีมงานนําโดยท่านนายกเนี่ยพร้อมกับทีมงานทุกคนเนี่ยได้ทํางานจนได้รับเกียรติ เกียรติคุณนะครับสุดยอดองค์กรปกรครองส่วนท้องถิน่นดีเด่นนะครับด้านสตรีและก็ด้านครอบครัวด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นองค์กรปกรครองส่วนท้องถิ่นที่มีการทํางานที่ไม่ค่อยมีมีภัยเืินนะฮะโดยเน้นาการพัฒนาสตรีและครอบครัวนะครับตอนนี้ผมก็อยู่ครับท่านนายกอาบนทิศนะครับเมืองซื่อนะครับวันนี้ครับท่านนายกครับครับสวัสดีครับครัับวดีท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่านครับท่านนายกครับก่อนอื่นก็ ขอแสดงความชื่นชมยินดีกับผุงานอันน่าภาคภูมิใจครับขอบคุณครับท่านครับรางวัลนะครับประกาศเกียรติคุณสุดยอดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นดีเด่นด้านสตรีและด้านครอบครัวได้ข่าวว่าเทศบาลของท่านเนี่ยมีรางวัลต่อเนื่องมาหลายปีแล้วท่านใจอูฟังไหครับครับในท้องถิ่นในเทศบาลตำบลบ้านต่อมเขาเริ่มทํางานในด้านสตรีและครอบครัวมาเนี่ย ค่อนข้างเกือเมินพอสมควรครับตั้งแต่เป็นอบตมาแล้วนะครับตั้งแต่เป็นองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านตอมนะครับเขาก็ได้คณะนั่นนี่ได้รับรางวัลระดับดีเฉยๆนะครับเมื่อปีตั้งแต่ปี5้หนึ่งมาแล้วนะครับแต่พอมารับรางวัลระดับดีเด่นเนี่ยตั้งแต่ปี5 2535 4 5 5 5 6หจนถึงได้รับรางวัลชุดยอดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นดีเด่นในด้านสตรีและครอบครัวนะครับในปีนี้ มายค <S <S วามาได้ครับโลรางวัลดีเดนเดกษตรไปรับดีเดนเนี่ยตั้งแต่ปีห้าห้าสามห้าสี่ห้าห้าหกห้าสองห้าสามห้าสี่ห้าหกกว่าห้าปีซ้อนเลย<ำ>ับ่็ห้าปีซ่อนตีทั้งทนายกนะครับบนทิศมนงซื่อนะฮะทนายกเทศสมนตรีตำบลบ้านต่อมนะครับตำบลบ้านต่อมของเราได้อู้ถึงว่ารางวัลมังซืของท่านเนี่ยนะครับได้มาห้าปีซ้อนนะครับรางวัลดีเดนนะครับท่านครับรางวัลที่ว่าโดดเด่น ดีเด่นเนี่ยแหละครับท่านได้ล่าสุดท่านได้ไปฮับเมื่อไรครับกับเพยครับไปฮับเมื่อวันที่สาวเก้าเมษาที่ผ่านมาเนี่ยครับโดยท่านประลัดกระทรวงพัฒนาสังคมความมงคลของมนุษย์นะครับเป็นผู้มอบนะฮะตีโรงแรมแถวๆลังซิตนะครับโรงแรมเอเชียประมาณนี้ครับ ที่กรุงเทพมหานครนะครับับที่กรุงเทพมหานครครับก็เป็นรางวัลที่น่าชื่นชมยินดีนะครับยังยิ่งนะฮะสำหรับการทํางานอุทิศตนเองนะครับเพื่อมีน้่งประชาชนในเขตตำบลบันตอมนะครับท่านครับรางวัลที่ท่านได้มานี่รู้สึกว่านะครับว่ามีไผ่ที่ไหนทําได้นลครับนะหปีซ่อนเลยครับนะได้มาจากดดครับเป็นเป็นอย่างถึงได้รางวัลนี้มาหลายๆปีซ่อนกันครับ ครับทั้งนี้ผมก็ต้องขอกราบขอบพระคุณทั้งพ่อแม่พมี่น้องเจ้าตัวบ,บทบรนตอมนะครับตีได้หความร่วมมือในการพัฒนาร่วมกันนะครับการพัฒนาด้านสตรีและครอบครัวนี่ที่จะเกิดขึ้นได้นีครับต้องจุดประกายจุดเริ่มต้นอยู่ดีตนเองและครอบครัวก่อนนะครับคือถือได้ว่าตามทฤษฎีก็คือมนุษย์เป็นสัตว์สังคมอยู่แล้วมันต้องอยู่รวมกันทีจะต้องแก้ไขปัญหา โดยตนเองเป็นที่ตั้งนะครับทางเฮานี่ได้กําหนดเป็นคติการบริหารงานอยู่ว่าเน้นการมีส่วนร่วมนะฮะเน้นประชาชนเป็นต้นทุนของทรัพยากรมนุษย์เป็นที่ตั้งนะครับก็โดยการแต่ละครอบครัวนะฮะแต่ละองค์กรยังยกตวอย่องยังไอสภาเด็กและเยาวชน ก็เป็นส่วนหนึ่งของในครอบครัวเนี่ยจะต้องมีการสะท้อนปัญหาเอาปัญหาแต่ละคนประสบมาแชร์เพ่งกันฟังแล้วก็หาแนวทางที่จะแก้ไขปัญหาร่วมกันนะครับโดยหลายหลายฝ่ายเข้ามามีส่วนร่วมรวมถึงความมจอจังหวัดนะครับพัน์าสังคมและความมั่งคงของมนุษย์จังหวัดฝเยาก็มีส่วนร่วม ทางพัฒนาชุมชนก็มีส่วนร่วมนะฮะทางโรงเรียนนะฮะทั้งหลายๆองค์กรนะฮะที่เขาอยู่ในพื้นที่ในตำบลของเขานะฮะหรือในส่วนราชการที่เข้ามาดูแลในเรื่องของอชตีและเด็กและครอบครัวนี่มีหลายองค์กรหลายส่วนราชการนะครับทั้งอำเภอและจังหวัดจะมีส่วนร่วมในการาจัดการดูแลรวมกันนะครับ,รบ,รบท่านมีเทคนิคจะไรครับถึงในความต้องการแล้วก็ปัญหาที่แท้จริงของ พี่น้องในชุมชนก่อนที่จะเข้าสู่กระบวนการในการแก้ไขปัญหาเนี่ยท่านมีกระบวนการแล้วก็ท่านมีกลไกลหรือว่ามีองค์กรในพื้นที่อย่างพ่อครับองค์กรในพื้นที่ของเขาเขามีคณะทํางานนะครับมีคณะกรรมการนั่ศูนย์พัฒนาครอบครัวเรามีศูนย์พัฒนาครอบครัวตําบลน,นะครับโดยได้มอบหมายรอ,องและยกเป็นประธานดูแลอยู่คณะนี่เรามีกับนั้นผู้ใหญ่บ้านมาเป็นคณะกรรมการประธานใหม่บ้านก ประธานอสมมนะครับเ awesome <Okay. S 2> พราะักลุ่มแกนนําในชุมชนหมู่บ้านหมูเ่เนี่ยจะสะท้อนปัญหาได้ดีที่สุดนะครับพรอมทั้งประธานสภาเยาวชนเนี่ยตัวนี้จะจะเป็นคนดีห่งสภาปัญหาอของเยาวชนในหมู่บ้านค่อนข้างดีเขาเน้นมีส่วนร่วมเชิงลุกตีเข้าไปถึงขอบคร้วได้นะครับก่อนที่จะเข้าไปสู่กระบวนการในการพึ่งพาจากภาครัฐเนี่ยครับ ท่านมีรักการเสียใจเพื่อน้องชุมชนเนี่ยยึดลักการพึ่งตนเองจะได้พ้ครับในรักการของการพึ่งตนเองนี่เขาถึงเน้นว่าประชาชนเป็นทุนทุนหรืองบประมาณต้นทุน,ทน,ทนของของการพัฒน,นาอยู่แล้วนะครับก็หึงสะท้อนปัญหาออกมาแล้วก็ดูแลปัญหาตัวเองได้ก่อน บางส่วนที่จําเป็นต้องใช้งบประมาณเขาไปมีส่วนรวมในเรื่ององบประมาณมีส่วนร่วมในในข้อแนะนำนะครับมีส่วนรวมในเรื่องของสะท้อนปัญหาแนวทางการแก้ไขปัญหารวมกันในสังคมนะครับ,รบ,รบในตลอดระยะเวลาการทํางานของท่านเนี่ยนะครับสี่ปีห้าปีหกปีติดรับรปางวัลน,นี่ครับผลงานอะไรที่คิดว่าท่านมีความภาคภูมิใจแล้วก็เป็นผลงานที่เป็นรูปธรรมแล้วก็ผู้ได้รับประโยชน์เนี่ยใน กว้างขวางเนี่ยครับมีมีจะยกตัวอย่างสักผลงานหนึ่งครับผลงานในเรื่องของการดูแลทั้งเรื่องเยววาวชนนะครับของเขาเฮานี้จะเน้นทุกปีการอย่างองค์กรสตรีก็เหมือนกันเขาจะมีชัดสัสนนุประมาณทุกปีนะครับกับองค์กรสตรีแต่เขาจะเน้นอยู่อย่างหนึ่งว่าอยากจะเน้นคือความห่วงในในเรื่องของการดูแลครอบครัว <im itation> ตนเองมันเป็นรักการดีจะพัฒนาทั้งระบบจิตใจแล้วก็ในด้านสังคมอื่นเนี่ยต้องพัฒนาระบบในครอบออครัวก่อนน <im itation> ะครับยกตัวอย่างมีบางขอบครัวเนี่ยอ,อย่างมันเดียวเนี่ยนอนค่อนข้างจะจะยึดทางเทคโนโลยีสมัยใหม่นักเกินไป <im itation> จะเขาจะมุ่งเน้นดึงกลับมา <im itation> สะท้อนปัญหาว่า <im itation> <im itation> การนําเทคโนโลยีหรือซื้อสมัยใหม่มาใจ้นักเกินไปเนี่ยมันจะทำให้เสียอเสียทั้งสถาบันทั้งครอบครัวตัวเองนะครับท่านครับนายกครับท่านมีคําขวัญหรือว่าคติประจําใจในการปฏิบัติหน้าที่ของท่านในฐานะท,ที่เป็นนายกเทสมตตรบบรนตรีต่าลบันตอเนี่ยครับท่านมีคําขวัญหรือว่าคติประจาใจในการทํางานท่านใช่ไหมครับคติประจาใจของผมก็คือ,อการทํางานเน้นการมีส่วนร่วมทุกภาคส่วน ขับเคลื่อนไปโดยทุนทางสังคมก็คือทรัพยากรมนุษย์เป็นทุนทางสังคมอย่างดีที่สุดก่อนจะใจงบประมาณครับครับท่านทุผู้ชมครับท่านผุ้ฟังที่เคารพครับก็นับว่าเป็นต้นแบบที่ดีนะครับสำหรับเทศบาลตำบลบันตอมนะครับโดยเฉพาะท่านนายกนายกบนบนทิศเมืองซื่อท่านเป็นนายกเทศบาลตำบลห่งนี้นะครับท่านได้เป็นผู้นําพร้อมด้วยทีมงาน คณะทํางานของท่านนะครับได้เดินหน้าฟันฝ่านะครับเพื่อที่จะสร้างผลงานแล้วก็สร้างหฮือปีน้องประชาชนในเขตตำบลบันตอมนะครับได้มีความสุขคนเจริญอยู่เย็นเป็นสุขนะครับภายใต้การทํางานของท่านเกี่ยวกับว่าใจเฮือปร,ชชประชาชนเป็นทรัพยากรสําคัญในการพัฒนาท้องถิ่นนะครับโดยที่ตาบลบันตอมนะครับรวมกันสร้างสรรค์พลัง ของพลเมืองนะครับโดยแน่นฮือ,ปร,อประชาชนมีส่วนร่วมและก็มีแนวคิดเดียจะจัดการตนเองได้นะครับ,รบวันนี้ขอขอบคุณนะครับท่านนายกบุญทิดเมืองสื่อนายกเทศมนตรีตำบลบรนตอมเป็นอย่างสูงนะครับขอบคุณครับท่านครับ